สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยหลังจากเมื่อวานนั้นมีการนัดรวมตัวกันที่หน้าสภาของม็อบราษฎรนั้นก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโดยไม่มีเหตุความรุนแรงแต่อย่างใดนั้นและตอนนี้ก็ได้มีการสั่งเอาผิดแล้วครับท่านโดยจากรองผบชนนั้นได้มีการออกมาบอกว่าม็อบราษฎรนั้นมีความผิดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่อัดกันมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนั้นก็จะพบเห็นข่าวแบบนี้อย่างเรื่อยๆครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรที่เรื่องอื่นนั้นช้าเหลือเกินแต่ถ้าเกิดเรื่องเอาเรื่องกับม็อบนี้เร็วเหลือเกินนะครับท่านโดยนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามาโดยรองผบชนอะไรน้ำตาวิชัยอะไรสักอย่างนั้นสั่งเอาผิดม็อบราษฎรอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ยฐานฝ่าพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบควบคุมโรคครับท่านมาอีกแล้วพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยไอ้นี่โอ้นึกชื่ออยู่ตั้งนานครับท่านจำได้แต่นามสกุลเฮ้ยสวัสดีด้วยเว้ยเฮ้ยปิยะอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่มีรองผบชนเผยภาพรวมม็อบเมื่อวานนี้เรียบร้อยไม่มีเหตุวุ่นวายแต่เข้าข่ายผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปโดยอย่างไรก็ตามการชุมนุมก็ถือว่าเป็นการเข้าข่ายความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคจึงได้ให้ตำรวจสนบางโพและสนสำราญราษฎร์ซึ่งราษฎร์นั้นจะไม่ค่อยสำราญกับสนนี้เท่าไหร่หรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่ทราบนะครับท่านรวบรวมหลักฐานและแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ จัดให้มีการชุมนุมเอาอีกแล้วโดยพลตำรวจตรีปิยะกล่าวต่อว่าสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นั้นจะมีการนัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชมเป็นกลุ่มอาชีวะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมในการป้องกันเหตุร้ายและการกระทบกระทั่งกันของกลุ่มอาชีวะจึงอยากฝากถึงประชาชนโปรดหลีกเลี่ยงการสัญจรในบริเวณดังกล่าวด้วยนั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นการออกมาสกัดม็อบหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยอาจจะเป็นการขู่ให้กลัวก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมส่วนวันนี้เมื่อปีที่แล้วนั้น ยังจำได้เสมอไม่ลืมเลือนเลยครับท่านอาจจะเป็นที่มาของความไม่พอใจของประชาชนอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนั้นโดยวันนี้เมื่อปีที่แล้ว ยุบพรรคอนาคตใหม่ครับท่านโดยตอนนี้แฮชแท็กครบรอบหนึ่งปียุบพรรคอนาคตใหม่นั้นก็อยู่ในเทรนทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมโดยกะจะตัดไฟแต่ต้นลมครับท่านแต่กลับกลายเป็นว่าไฟลามทุ่งโดยวันนี้เมื่อปีที่แล้วที่เขาทำลายความหวังของพวกเราไปนั้นวันนี้เมื่อปีที่แล้วที่เขาขโมยอนาคตของเราไปแฮชแท็กหนึ่งปียุบพรรคอนาคตใหม่กลายเป็นไฟลามทุ่งจริงๆครับท่านโดยยังจำวันนั้นได้เลยวันที่ยุบพรรคนั้นโดยก่อนที่มีการเลือกตั้งนั้นผมก็ได้เจออาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลและก็รังสิมันต์โรมที่ลพบุรีครับท่าน โดยวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ยังจำได้เสมอไม่ลืมเลือนกันเลยทีเดียวนั้น ก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube นะครับท่านแล้วก็ได้คุยกันอยู่โอ้ยหลายนาทีอยู่เหมือนกันครับท่านเกือบจะครึ่งชั่วโมงได้นั้นแต่พอมาถึงปีที่แล้วที่มีการยุบพรรคนั้นก็ส่งผลให้ประชาชนหลายภาคส่วนครับท่านกว่าหกล้านเสียงที่ลงคะแนนให้กับพรรคอนาคตใหม่นั้นแล้วก็โดนยุบพรรคไปนั้นเกิดอาการไม่พอใจอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยยุบได้ก็ยุบได้แต่พรรคเว้ยเฮ้ยฟังอยู่นั้นอาที่เจ็บปวดเหลือกันกันเลยทีเดียวสำหรับพวกอะไรทั้งหลายแหล่นั้นไม่อยากจะเอ่ยชื่อมากครับท่านเดี๋ยวมันก็จะเป็นไงส่งอะไรบ้าๆบอๆคอแตกมาที่บ้านอีกนะก็อย่าส่งมานะเว้ยเฮ้ยช่องนี้ชื่นชมพลเอกประยุทธ์และด่าทหารเนี่ยไม่ใช่ชื่นชมอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลื่อนผ่านมาเจอพอดีครับท่านแต่มาจากไทยโพสต์ฉะนั้นจึงต้องบอกให้ท่านทั้งหลายนั้นฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งนะครับท่านโดยปิยบุตรทวิตเชิญชวนพูดคุยครบรอบหนึ่งปียุบพรรคอนาคตใหม่จากตัดไฟแต่ต้นลมสู่ไฟลามทุ่งครับท่านโดยอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเชิญชวนผู้คนเข้าไปใน แอปพลิเคชัน Clubhouse เพื่อพูดคุยประเด็นการยุบพรรคโดยอาจารย์ปิยบุตรทวิตว่าบ่ายโมงตรงแฮชแท็กหนึ่งปียุบพรรคอนาคตใหม่จากตัดไฟแต่ต้นลมสู่ไฟลามทุ่งครับท่านก็ไม่ต้องอ่านอะไรกันเยอะนะครับโดยหลังจากที่มีการยุบพรรคอนาคตใหม่นั้นก็ได้เกิดกระแสความไม่พอใจให้กับประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีการจัดแฟลชม็อบนิดๆหน่อยๆเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ได้มีโควิดมาช่วยพลเอกประยุทธ์ไว้นั้นทำให้ม็อบซาไปได้ช่วยกู้ช่วยยามแต่อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ม็อบเกิดขึ้นมาอีกทีนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องของคุณต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าซึ่งเป็นเจ้าของเพจเออกูต้องได้ร้อยล้านจากทักษิณนั้นโดยมีการ จับภาพวงจรปิดได้โดยในการอุ้มตัวที่ประเทศกัมพูชานั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีส่วนสุทินคลังแสงครับท่านใช่ไหมวะอ๋อเออใช่ใช่แม่ไม่ใช่อะไรครับท่านโดยตอนนี้สอเสือเออมันจะเยอะพอสมควรส่วนคุณสุทินนั้นผมเรียกคุณนั้นส่วนไอ้เมือกนั้นช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่าน โดยในการประชุมสภานั้นก็ผ่านมาอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ top form ไม่หยุดยั้งเลยนั้นก็มีอยู่สามประโยคเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษอันนี้ผมยกให้เป็น number one เลยนะครับท่านสำหรับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ส่งเข้าประกวดนั้นส่วนอันดับสองในหัวใจผมเลยนั้นก็คือเออคุยโม้คุยโว โง่และอยากนอนเตียงนะครับท่านสำหรับวิโรจน์ลักขณาอดิศรซึ่งหมายถึงใครนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านบอกหมายที่จะเอาเงินไปทำอย่างงู้นอย่างนี้คุยโม้คุยโตโง่และอยากนอนเตียงครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปส่วนอันดับที่สามนั้นอาจจะเป็นพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยคลิปนี้ท่านทั้งหลายฟังอยู่นั้นอย่าเพิ่งหัวเราะกันให้มากนะครับท่านเดี๋ยวอาจจะมีคนไม่พอใจเดินออกไปได้โดยหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ครับท่านได้ออกมาทำการแพร่มแพร่มพามพามหน้าไมโครโฟนนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าหิวแฟด กระหายแสงอย่างที่สสวิโรจน์กล่าวไว้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจ โดยระหว่างที่กำลังจะพูดอยู่นั้น ก็ได้มีบรรดาสสบางส่วนครับท่านหัวเราะนะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเกิดผมอยู่นั้นผมก็อาจจะหัวเราะด้วยครับท่านเพราะว่ามันเป็นการอะไรที่ถามวัวตอบควายอย่างเหลือเกินตามที่ประชาชนร้องเรียนมาหรือเปล่านั้นผมก็บอกว่า เอส อี บี ครับท่านแล้วแต่ท่านเลย ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่าน ส่วนสุทินคลังแสงเผยพอใจภาพรวมศึกซักฟอกรอถามจุดยืนพรรคเพื่อชาติครับท่าน โดยเพื่อชาตินี่ไม่รู้มันจะเพื่อใครแล้วนะครับท่านหลังจากสสโหวตให้อนุทิน ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โดยพรรคอนาคตใหม่ก็ได้มีสสเพิ่มมาอีกสี่ตัวนั้นตามรอยสี พาสเทลไปอีกตัวแล้วหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่ครับท่านโดยเฮ้ยไอ้สีฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งดิ้นอย่างเด็ดขาดนะครับท่าน โดยก็มีเผยออกมาอีกสี่ตัวนะครับท่าน โดยพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่ใช่พรรคอะไรวะออกก้าวไกลโอ้โหจำผิดจำถูกไปหมดแล้วโดยวันนี้วันครบรอบนะครับท่านเลยจำผิดจำถูกเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยทางพรรคก้าวไกลครับท่านก็ได้ออกมาบอกว่าจะไม่มีการ ไล่ไอ้พวกสี่ตัวบาทสามตัวบาทนี้ออกจากพรรคเพราะว่าจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมา โดยหมาตัวที่ว่านั้นอาจจะเป็นฝ่าย เอ่อเสียงข้างมากในสภาหรือเปล่านั้น ที่ครั้งก่อนมีการยุบพรรคอนาคตใหม่นั้นก็ได้ดูสส ไปอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวและมีอยู่พรรคหนึ่งครับท่านไม่ทราบว่าพรรคอะไรเหมือนกันน่ะเออโดย มีนอนหนูนะครับท่านเป็นตัวอักษรย่อของใครคนหนึ่งนั้นผมก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกัน ได้ทำการซื้อตัวสสอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเหมือนกะ หรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยเมื่อกี้ต้องพยายามก้ำกลืนฝืนทนพูดให้มันไอ้นั้น เออเดี๋ยวมันจะได้ไม่ติดเลทนะครับท่านโดยตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีกว่าโดยสถานการณ์ก็ยังคงเต็มไปด้วยความไม่ราบรื่นในการไลฟ์สดเพราะโดนระงับอยู่นะครับท่านเก้าสิบวันแม่มึงเอ้ยก็ต้องจับตามองครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นโดย วันนี้ได้มีการเผยแพร่คลิปเสียงต่างๆนานานะครับท่านของปีที่แล้วนั้นว่าจะมีการเสนอตัวเลขให้กับไอ้พวกงูเห่าส้นตีนส้นเบือกทั้งหลายแหล่นั้นว่าถ้าเกิดไปอยู่พรรคไหนพรรคหนึ่งนั้น ก็จะได้ยี่สิบสามล้านนะครับโอ้ยอันนี้โอ้โชคดีเอ้ยยังไม่ได้ บอกชื่อพรรคนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายอย่างเด็ดขาดเลยฟังต่อสำหรับไอ้พวกไอโอสวัสดลอดช่องแล้วก็ไอ้พวกงูเห่าทั้งหลายนี้ผมก็แนะนำ ไม่รู้ว่าเขาจะฟังหรือเปล่านั้นโดยพรรคก้าวไกลก็น่าจะเออ ปล่อยปล่อยไอ้พวกส้นตีนส้นเบื้องนี้ไปซะดีกว่าให้มันจะมาอยู่กวนส้นตีนได้นะครับท่านในพรรคนั้นก็เป็นที่จับตามองกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านอ๋อรู้สึกว่าโน้ตไว้นี่หว่าชื่อเมื่อวานนั้นโดยประกอบด้วยงูเห่าสี่ตัวที่ว่านั้นนะครับท่านผู้ชม โดย ปกตินั้น เออผู้แทนเขาจะใช้คำว่าคนนะครับท่านแต่งูเห่านี้สรรพนามของงูนั้นเขาจะเรียกเป็นตัวผมก็ไม่อาจจะทำอย่างไรได้นอกจากเรียกว่าเป็นตัวครับท่าน ก็ได้มี อดีตทนายเสื้อแดงคนหนึ่งด้วยนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความดุเดือดเลือดพล่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อนั้นโดยพวกส้นตีนนี้ก็สอดที่จะยุบพรรคไม่ใช่ย้ายพรรคอย่างแน่แท้กันแล้วทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านส่วนไอ้ที่คิดว่ายุบพรรคแล้วนั้น มันจะหยุดนั้นตัดไฟแต่ต้นลมตอนนี้ก็กลับกลายเป็นการ เข้าสู่ไฟลามทุ่งอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยไม่ใช่ลามแค่ทุ่งธรรมดาแต่ลามไปทั่วทุกสารทิศเลยครับท่านก็ต้องจับตามองอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับม็อบราษฎรนั้น ก็อะไรวะเนี่ยดาวฤกษ์หิวแสงเอาละเว้ยสสภูมิใจไทยเหน็บกลุ่มดาวฤกษ์หิวแสงหลังวทัญญาโหวตงดออกเสียงศักดิ์สยามนะครับท่านผู้ชมหรือว่าศักดิ์สยามชิดชอบนั่นเองอาจจะเป็นน้องชายของไอ้ยี่ห้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจทราบได้ โดย หลังจากที่ มีปัญหาแตกร้าวแตกฉานกันในพรรคร่วมรัฐบาลหรือเปล่านั่นก็ต้องจับตามองนะครับท่านโดย ล่าสุดสสภูมิใจไทยต่างพากันโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเหน็บกลุ่มดาวฤกษ์อย่างนายเออโอ้ นายอะไรก็ช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านสสอุทัยธานีโพสต์ระบุว่า ดวงดาวก็ยังมีวันล่วงหล่นขอให้อยู่เป็นตัวแทน ไม่มุ่งเน้นเอาตัวเป็นใหญ่หวังเอาประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมโดยมาดามเดียนั้นก็โดนจวกอย่างอืมก็ต้องเล่นอิดบีไปก่อนนะครับท่านส่วนวันนี้เป็นวันแรกของมสามสิบสามนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือ ผู้ประกันตน มาตรามสามสิบสามนั้นก็จะได้ลงทะเบียนวันนี้นะครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนมาฟังข่าวนี้กันก่อนอันนี้จากข่าวสดส่งเข้ามาโดยตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นี่ก็เป็นหน้าของสุชาติชมกลิ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นโดยนั่งออกมาเสนอหน้าหรือเปล่านั้นก็อย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นโดยแจ้งมาว่าเผยยอดลงทะเบียนมสามสิบสามเรารักกันวันแรกพุ่งกว่า ห้าจุดหก ล้านคนนะครับท่านก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยยอด ลงทะเบียนมสามสิบสามเรารักกันนะครับท่านแต่ไม่ทราบว่ามันจะรักเราหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจโดยครึ่งวันแรกยอดลงทะเบียนพุ่งกว่า ห้าจุดหก ล้านคนระบุข้อดีของคนการยืนยันไม่ตกหล่นแน่นอนข้อดีก็คือได้เอาเงินไปให้กลุ่มประกันสังคมซึ่งไม่ได้มาอย่างเนิ่นนานนะครับท่านก็ออกมาหาซีนหิวแสงอีกแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่อาจทราบได้ส่วนวันนี้มีประเด็นร้อนในโลกโซเชียลออนไลน์ครับท่านหลังจากที่ หม่อมลูกปลานั้น อดีตภริยาของท่านกบใช่ไหมวะ มันเรียกยากนะครับท่านผู้ชม โดย ก็ได้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวตอนนี้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนั้นโดนจวบยักษ์ครับท่านโดยช่องยูทูบเบอร์ช่องนั้นมีคนติดตามหนึ่งจุดกว่าล้านคนนั้นโดยทำคลิปทดสอบสังคมครับท่านโดยวิจารณ์คลิปยูทูบเบอร์ใช้หม่อมลูกปลาทำร้ายร่างกายบูลลี่รูปร่างโดยชาวเน็ตวิจารณ์ยูทูบเบอร์ทำรายการบูลลี่รูปร่างใช้หม่อมลูกปลาเป็นนักแสดงนะครับท่านอันนี้ฝ้าข่าวสดส่งเข้าประกวดมาโดยทำนองที่ว่ามี สาวอ้วนกับสาวผอมครับท่านแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปเจอผู้ชายแล้วก็บอกว่าขอกอดหน่อยได้ไหมท่านอุ้ยอะไรของมันวะเนี่ยก็เป็นเรื่องจนได้ครับท่านโดยทัวร์ลงไม่หยุดยั้งอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยอด dislike นั้นพุ่งกระฉูดอย่างชั่วนาตาปีไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนั้นโดยระหว่างที่ผมกำลังพูดนี้อ๋อเจอแล้วครับท่านขอโทษทีเมื่อกี้เลื่อนหาอยู่โดยทัวร์ลงจวกเละยูทูบเบอร์พาหม่อมลูกปลาเทียบอ้วนผอมขอกอดคนนะครับท่านก็ต้องให้ท่านดูไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นโดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดย มันก็มีเนื้อหาประมาณนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับไอ้ YouTube ช่องนี้นั้นโดยทัวร์ลงยูทูบเบอร์ปล่อยคอนเทนต์พาหม่อมลูกปลาเทียบสาวอีกคนขอกอดชายแปลกหน้าในที่สาธารณะโดนจวกเละคาช่องครับท่านแต่ช่องที่ว่านั้นไม่ใช่ช่องที่ไอ้เมือกมันจะไปอยู่นั่นแต่อย่างใดอ่าจวกเละคาช่องเสียดายมีความคิดแบบนี้โดยกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปวิดีโอจากยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งที่ทำคอนเทนต์ โดยให้ผู้หญิงสองคนที่แต่งตัวเหมือนกันแต่คนหนึ่งอ้วนอีกคนหนึ่งผอม ไป เดินขอกอดคนในที่สาธารณะโอ้ยอะไรของมันวะโอ้ยตากูไม่ฝาดด้วยเว้ยเฮ้ยเรื่องจริงครับท่านไปเดินขอกอดคนในที่สาธารณะโดยคลิปดังกล่าวมีความยาวประมาณแปดนาทีนะครับท่านผู้ชม ก็มีหม่อมลูกปลาด้วยครับท่านก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวอันนี้ไม่ใช่ หมายถึงหม่อมลูกปลานะครับท่านหมายถึงไอ้ยูทูบเบอร์คนนี้ซึ่งเป็นคลิปที่เผยแพร่เหตุการณ์ของหญิงสาวลูกรูปร่างผอมเข้าไปทำทีขอกอดผู้ชายที่เดินผ่านไปมาพบว่ามีคนยินยอมให้กอดหกคนส่วนอีกคนหนึ่งก็คือหม่อมลูกปลาอดีตภริยาของหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคนหรือท่านชายกบนะครับท่านแห่งวังอัศวินหรือปลาผมไม่ค่อยจำจำไม่ค่อยได้แล้วที่มีรูปร่างอ้วนกว่าเข้าไปขอกอดซึ่งส่วนใหญ่จะปฏิเสธแถมยังถูกต่อว่ากลับมาอีกด้วยนั้นก็ตอนนี้โดนทัวร์ลงอย่างชั่วนาตาปีเลยครับท่าน โดยสำหรับใครที่ไม่รู้จักหม่อมลูกปลานั้นโดยหม่อมลูกปลาครับท่านหรือนางโชติกาขวัญทิติหม่อมลูกปลาอดีตภรรยาหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคนเป็นเด็กกำพร้าถูกทิ้งไว้ในโรงพยาบาลจุฬาก่อนได้หม่อมเจ้า รังสีนพดลยุคน ขอมาเลี้ยงตั้งแต่อายุสองเดือนจนอายุสี่ขวบได้ให้ท่านชายกบ ซึ่งเป็นพี่รับไปดูแลต่อจนอายุยี่สิบสองหม่อมลูกปลาก็ได้แต่งงานกับท่านชายกบที่ตอนนั้นอายุห้าสิบแปดปีนะครับท่านจนกระทั่งเป็นข่าวใหญ่กับตำนานรักวังอัศวินของหม่อมลูกปลาที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมหลังพิธี พิเศษอะไรวะพิธีเสกสมรสเพียงหนึ่งปีเมื่อหม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคนสิ้นชีพิตักใสโอ้ยแม่งเอ้ยอ่านยากนี่หายเลยสิ้นชีพิตักใสนะครับท่านและสุดท้ายผู้ต้องหาก็คือหม่อมลูกปลาต้องโทษจำคุกซึ่งจำคุกจริงๆสองปีหกเดือนนั้นตอนนี้ก็โดนทัวร์ลงอย่างไม่หยุดยั้งกันแล้วครับท่านทุกสื่อเล่นเรื่องนี้สรุปดราม่าบูลลี่คลิปอดีตหม่อมลูกปลานะครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นั้นยอดการ dislike นั้นพุ่งกระฉูดกว่า โอ้ยหมื่นสองพัน dislike แล้วครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นโดยทางช่องได้ทำการถือเหมือนกับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนั้นแต่บอกว่าช่องเราไม่ได้มีสปอนเซอร์นั้นก็เป็นที่จับตามองโดยตอนนี้ติดอยู่ในอันดับยี่สิบสามในมาแรงของ YouTube ครับท่านชื่อคลิปอ้วน วี เอส ผอมไปขอกอดผู้ชายโอ้นะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าจะเป็นอย่างไรต่อนั้น โดยก็จะประมาณนี้ครับท่านเดี๋ยวกูจะโดนไหมวะ ฟืบฟืบฟืบโอ้โหนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงนะครับท่านผู้ชม โดยวันนี้นั้นไม่แน่ใจว่าผมจะไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหรือเปล่านั้นต้องจับตามองขอบคุณที่มารับชมครับท่านสวัสดีนะครับ